เดี๋ยววันนี้เรามาดูข้อนี้กันนะคะ ใครที่จะไปสอบข้าราชการเนี่ยจะต้องทำข้อนี้ได้นะ เพราะว่าข้อแบบนี้จะเป็นข้อสอบยอดฮิตของช่วงนี้เลยเนาะ ซึ่งครูนุ๊กจะสอน 2 วิธีนะ จะสอนแบบวิธีลัดแล้วก็แบบวิธีตรงที่แบบใช้สมการเข้ามาช่วยนะคะ เดี๋ยวครูนุ๊กขอสอนแบบวิธีสมการก่อนละกันเนาะเขาบอกว่ามีตัวเลข 3 จำนวนเนี่ยเรียงติดกัน รวมกันได้ 78 จงหาจำนวนที่มีค่ามากที่สุด ทีนี้ทุกคนต้องเข้าใจความหมายตรงนี้ก่อนนะว่า เลข 3 จำนวนเรียงติดกันหมายความว่าอะไร ครูนุ๊กยกตัวอย่างให้ดูนะ อย่างเช่นเป็นเลข 17 18 19 อันนี้เขาเรียกว่าเลข 3 จำนวนเรียงติดกัน หรืออาจจะเป็น 20 21 22 อันนี้เขาก็เรียกว่าเลข 3 จำนวนเรียงติดกันนะคะอ่ะแต่ทีเนี้ยเรายังไม่รู้เนาะว่าไอ้เลข 3 จำนวนที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันคือเลขอะไร แต่แน่นอนแหละว่า 3 จำนวนเนี้ยนะรวมกันแล้วเนี่ยจะต้องได้ 78 วิธีการทำเนี่ยครูนุ๊กจะเอาสมการเข้ามาช่วยในการคิดนะคะ เรารู้ป่าวว่าเลขตัวแรกคือเลขอะไร ไม่รู้เนาะดังนั้นครูนุ๊กจะให้เป็น x ก่อนละกันเป็น x แบบนี้นะ ต่อไปเรารู้ตัวที่2ไหมคะว่าตัวที่2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ไม่รู้อีกแหละถูกไหมถ้าเราไม่รู้แบบนี้ให้เราไปดูความสัมพันธ์ที่ครูนุ๊กยกตัวอย่างให้ทุกคนดูตอนแรก ทุกคนจะเห็นนะคะว่าไอ้เลขที่เรายกตัวอย่างมาเนี่ยตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นทีละ 1 เพิ่มขึ้นทีละ 1 ถูกปะตัวอย่างนี้ก็คือเพิ่มขึ้นทีละ 1 เช่นเดียวกันเนาะดังนั้นเนี่ยลำดับของเราตรงนี้นะคะก็คือต้องเพิ่มขึ้นทีละ 1 เหมือนกันดังนั้นตรงนี้ต้องเป็นเลขอะไรเอ่ยก็คือเอา x บวก 1 ได้เลยเนาะก็คือจะได้เป็น x บวก 1 แบบนี้ ต่อไปตัวนี้ต้องเป็นเลขอะไรก็เอาตัวนี้บวกเพิ่มขึ้นมา1เนาะต้องเพิ่มขึ้นมา 1 เสมอนะคะมันก็จะเป็น x บวก 1 แล้วก็บวก 1 ตัวนี้ซึ่ง1บวก1เนี่ยได้เป็น 2 ครูนุ๊กขอเขียนเป็น 2 เลยนะอ๋อครูนุ๊กลืมบอกนะว่าตรงนี้ครูนุ๊กเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากดังนั้นเนี่ยเราต้องหา x ให้ได้ก่อนเนาะว่า x เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็แทนค่าลงไปถูกปะงั้นเดี๋ยวเรามาแก้สมการหาค่า x ก่อนละกันนะคะ ตรงนี้ x บวก x บวก x ก็คือได้เป็น 3x ถูกปะ แล้วก็ตัวนี้กับตัวนี้บวกกันเนาะก็คือได้เป็น 3 ก็คือมีค่าเท่ากับ 78 จากนั้นครูนุ๊กก็ย้าย 3 ไปฝั่งโน้นเนาะเพราะ 3 บวกอยู่ย้ายเป็นลบนะคะก็คือจะเหลือเป็น 75 ตรงนี้ก็จะเหลือ 3x 3คูณอยู่ก็คือย้ายไปหารก็คือจะได้เท่ากับ 25 นั่นเองนะคะเราอยากหาตัวเลขที่มากที่สุดถูกปะก็คือเอา x ไปแทนในตัวนี้ได้เลยมันก็จะเป็น 25 บวก 2 เนาะก็คือมีค่าเท่ากับ 27 ก็คือตอบข้ององูได้เลยค่ะแต่เราจะเห็นว่าวิธีนี้มันค่อนข้างช้าเลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวครูนุ๊กจะมาสอนวิธีที่คิดเร็วขึ้นก็คือใช้วิธีลัดนั่นเอง แต่เราจะเห็นว่าวิธีนี้มันใช้เวลาค่อนข้างนานในการคิดใช่ปะเดี๋ยวครูนุ๊กจะสอนวิธีที่มันสั้นกว่านี้และเร็วกว่านี้นะคะ วิธีการทำเนี่ยให้ทำแบบนี้นะ คือมันมีเลข 3จำนวนถูกปะวิธีการทำเนี่ยครูนุ๊กจะหาก่อนว่าเลขตรงกลางตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยการที่เราเอา 3เนี่ยไปหาร 78 ได้เลย จะทำได้เฉพาะกับโจทย์แบบนี้เท่านั้นนะคะ พอหารแล้วเนี่ยเราจะได้เท่ากับ 26 ถูกปะซึ่ง 26 เนี่ยจะเป็นเลขที่อยู่ตรงกลาง พอเรารู้เลขที่อยู่ตรงกลางแล้วเนี่ยเราก็จะหาเลขที่เหลือตรงนี้ได้นะ ตรงนี้เป็น 26 ถูกปะตรงนี้ก็ต้องเป็นเลข 27 ถูกไหมคะ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่เรียงติดกันเนาะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นเลข 25 ถูกปะเห็นไหมคำตอบของเราเนี่ยก็คือจะมีค่าเท่ากันเลยนะคะ ก็จะเป็น 25 26 27 ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ x เท่ากับ 25 ตรงนี้มีค่าเท่ากับ 26 แล้วก็ตรงนี้มีค่าเท่ากับ 27 เท่ากันนะคะ ประมาณนี้ ก็ถ้าใครเข้าใจแล้วเนี่ยลองทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปข้อนี้ดูนะ ใครตอบได้เนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ